สวัสดีค่ะ วันนี้ในจินตคณิต 003 นะคะ เล่มสีชมพู เราอยู่กันที่หน้า 21 นะคะ เปิดไปที่หน้า 21 นะคะ ด้านบนจะเป็นรูปเด็กๆกำลังเล่นสไลเดอร์อยู่นะคะ ในหน้านี้สังเกตว่ามีแม่สูตรคูณ 2 แม่แม่ 6 กับแม่ 7 แม่ 7 เพิ่งเรียนไปนะคะ แม่ 6 ก็น่าจะเริ่มคล่องขึ้นนะ มาทำไปพร้อมๆกัน 1 คอลัมน์ 25 ข้อนะคะ ชี้ไว้เลย เริ่มเลยนะ 6 1 6 6 2 12 ท่องสูตรคูณได้เลยค่ะ 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 6 0 0 นะคะ 6 0 0 เริ่มแม่ 7 นะคะ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 7 0 0 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 9 54 6 7 42 นะคะ เพราะฉะนั้นต้องท่องสูตรคูณให้ไวจำได้ถึงแม่ไหนแล้วนะคะ ทบทวนทุกวันนะคะ ที่เหลือให้นักเรียนลงมือทำในข้อ 26 26ถึง75 นะคะ อีก 50 ข้อ ค่ะ และอย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจทานให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ